ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເໝິດຄູ່ໝ່ອງຄູ່ບ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພົບພໍ້ກັນກັບຊ່ອງบ่าวขวัญตอนເດິກໆ ພີ່ນ້ອງ ຊິເຂົ້າຕີ 2 ຕີ 3 ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ທັນກິນຮອດເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂດພໍ່ໃຫຍ່ເສຍມາ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ກິນຮອດເຂົ້າພີ່ນ້ອງ.
ຜັກຍັງຫຼາຍຢ່າງເດ້
ຄິດຫຼາຍເນາະ ຕອນທີ່ພໍ່ໃຫຍ່ເສຍກະ
ຈັດຜັກໄວ້ ຜັກອັນນັ້ນຢູ່ທາງພື້ນເດີ ລອຍແກະເອົາ.
ຕອນທີ່ພໍ່ໃຫຍ່ເສຍກະລົງ
ບິເອົາ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ บ่าวขวัญກໍໄດ້
ລົງສະຕິວ່າຜິດໆຖືກໆ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ໃດທີ່ເຂົ້າມາຟັງກໍອາດຊິບໍ່ມ່ວນໃນຫູແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຂາດສະຕິໄປເນາະ.
ແມ່ນ.
ຂໍໂທດຂໍອະໄພ.
ອັນໃດທີ່ບໍ່ຄວນເວົ້າກໍເວົ້າອອກມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເນາະ.
ພໍຈຸດນີ້ກໍຄືຊິບໍ່ຮູ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະຄອບຄົວบ่าวขวัญເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍມີກັນແຄ່ສາມຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ບ່ວງ
ເອົາບ່ວງໃສ່ເລີຍວ່າ ບ່ວງມາເລີຍ ລອຍ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຄືວ່າຍາຍເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ຮ້າຍບໍ່ໄດ້ຄຽດລູກດອກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກະ ແຕ່ວ່າເຮົາຂາດສະຕິໄປຫັ້ນແຫຼະ. ຖ້າໃຜບໍ່ເຖິງຈຸດນີ້ບໍ່ຮູ້ດອກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຜັກກະຫຼ່ຳບໍ່ໃສ່ຫຼາຍປານໃດເອີຍ ໃສ່ສ່ຳນີ້ໜຶ່ງ. ມັນເຮັດບໍ່ໄດ້ ຖົງມັນໃຫຍ່.
ມາເຮັດຜັກນຳກັນໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່
ອັນນີ້ມັນເປັນຜັກ
ພີ່ເດີ ຜັກອັນນັ້ນ. ເອົາ ໃສ່ບ່ວງ ຖົງລະສາມ ຖົງລະ 2,000 ກໍພໍເລີຍ.
3,000
3,000 ເອີ ລວມທັງອັນຜູ້ອັນໃສ່ບ່ວງ ມັນກໍໄດ້ບໍ່ນະ.
ນັ້ນກໍເຮັດໃສ່ບ່ວງຜູ້ໜຶ່ງ.
ໄປໃສ່ບ່ວງເອົາມາ ມາແບ່ງກັນ.
ບໍ່ມັດກໍຢ່າງ
ມັດແລ້ວ
ມັດແລ້ວ.
ໃສ່ຄົບຊິຜັກກັນ.
ໃສ່ບ່ວງມາ ໃສ່
ໄດ້ ໄດ້ ໃສ່
ດຶງໃຫ້ນີ້ ແຄ່ນີ້ ແຄ່ນີ້ ເຈັບ
พากันเด็ดผักกับน้องๆ หลานๆ พ่อแม่พี่น้อง ตอนดึกๆ ตอนนี้ก็ประมาณตี 1 ตี 2 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็บ่ได้นอนกันสองคืนแล้ว
คือเสียงด่าตื่น แม่เขาอยู่ในนี้ ไปบอกแม่
ไปเบิ่งดู
อาละวาด
แม่
ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดู
ร้อยตื่น ร้อยตื่นบ่ ร้อยตื่นบ่ ร้อยตื่นบ่
เสียงแง่ๆ แม่ ไปตาม ยังแปดคนมา
หลายคนก็แบบสิมองว่าขวัญบ่ดีแล้วแบบพี่น้อง ที่ว่าเฮา บ่พ่อว่าแม่อะไรเนาะ บ่าวขวัญขาดสติไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่ชวนมาแม่มากินไป ก็พากันนั่งล้างผักสาด แม่นน่ะ เอาพริกแดงไปว่า ได้น้องๆ บ้านน้อย พี่น้อง ผู้สาวบ้านน้อย ซอยพี่น้องเอ้ย หมู่น้องจักรจันทร์
บ่าวขวัญก็บ่ได้เข้าเบิ่งฮอดคลิปพ่อแม่พี่น้อง มาได้เห็น พอได้มาเห็นเนาะ มาเห็นในคลิปตัวเองพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าบ่าวขวัญเว้าใส่ยายพ่อแม่พี่น้อง แบบว่าเฮาขาดสติไปจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ว่า
เว้าบ่ดีกับแม่
เว้าบ่ดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันขาดสติแบบว่าเฮาก็เว้ากันแล้วกับยายพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็กับเอื้อยหั้นแหละว่า ของผู้ใหญ่เฮาอยากเอาไปเฮ็ดอัน แบบว่าเอาไว้กับเพิ่นเนาะน้องว่าเนาะ บ่อยากให้เอาไปบังพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบังน่ะ คนอื่นใส่แล้วเฮาสิเห็นแหละ มันสิตำพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยว่าเฮาสิไปซื้อใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชุดเพิ่นก็ได้ แต่ว่ายายเพิ่นบ่ค่อยเข้าใจช่วงนั้น
ยายเป็นคนเข้าใจยาก
ยายเป็นคนเข้าใจยาก
คนโบราณพี่น้องเอ้ย
อีกอย่างก็พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เสียใจหั้นเนาะ แม่ก็บ่ต่างกับเฮาดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียใจก็ได้
ลงสติ
เพิ่นก็กลัวเพิ่นทั้งคนเนาะ
แม่น
ก็ลงสติเขาแล้ว
มีบ่วงด้วย
บ่
บ่วงสิบ่พออีกแล้วพี่น้อง
แต่ก่อนเฮาเว้ากันพ่อแม่พี่น้องว่าบ่าวขวัญนะว่าสิเอาพ่อนะเอาไว้ 4 มื้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮาหามันเสียชีวิตพร้อมกันนะสองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กะหล่ำยังหลายๆ เลย ไหน เอื้อยอันบ่ได้ผ่า
เสียชีวิตพร้อมกันสองคนพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นแหละสิให้ตาจ่อยนะเอาลงก่อนมื้ออื่นเนาะ เพราะมันเป็นฮีตคองประเพณี ถ้าผู้ใดเสียชีวิตก่อนนะต้องเอาลงนำหลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตายทับกัน
แม่น
หาบ่วงมาใช้ แต่ก่อนก็เห็นบ่วง
ถ้าเกิดเหตุบ่คาดคิดแหละคือบ่าวขวัญน่ะพลั้งคำเว้าพ่อแม่พี่น้อง เว้าให้ยายเนาะ จะได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัย
กราบก็กราบ มือก็ยกแต่ว่า
ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นว่ากราบบ่เต็มใจเนาะ
ช่วงดราม่าก็ดราม่าเนาะ
อยู่กับโลกโซเชียลต้องรองรับให้ได้
แต่ว่ายายเพิ่นก็บ่ได้ถือโกรธลูกดอกพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ฮ้ายอิหยังดอกเนาะ เพิ่นก็ฮู้อยู่แล้วว่าลูกแต่ละคนเสียสติทุกคน ว่าแต่เป็นคือเฮาพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องกันทุกคนก็ต่างเสียใจเนาะ เขาต้องเสียใจ
เอาไว้ใส่หลานไปก่อน
ใช่นั่น กะหล่ำนี่ก็ยาวนะ
นี่นะ
เป็นไงยาย มานั่งพี่ติ
ถามดูค่ะ
นั่งพี่
อีกทีให้คอย
ถามยายเลยพี่น้องว่ายายฮ้ายเฮาบ่ที่ว่า เจ้าฮ้ายก็บ่ที่ข่อยเว้าเจ้า เพิ่นบ่ได้ยินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็คือกันกับเฮาแหละ ต่างคนต่าง
เป็นเห็นนั่นแหละ
ต่างคนต่างลงสติ เพิ่นก็ฮักผัวเพิ่น เฮาก็ฮักพ่อเฮาหั้นแหละเนาะ ก็เลยเว้าเพิ่น
เพิ่นบ่ได้ยินซะ
จังได๋ก็ต่อไปก็เพิ่นก็สิได้อยู่กับเฮาแหละพ่อแม่พี่น้อง ทางเอื้อยแล้วก็เพิ่นก็สิได้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดงานเนาะ เพราะว่าหลังจากที่แล้วการแล้วงานพ่อแม่พี่น้อง ก็สิได้พากันพู้นแหละ <coughs> หาเงินหาคำกันบาดนี้ ยายก็คือสิได้อยู่กับเฮาพ่อแม่พี่น้อง
บ่วง บางทงบ่มีผักกะหล่ำ
จะได้ก็สู้กันต่อไป
บ่วงยังหลายอยู่ เอามา
โดย
น้องแป้งก็สิได้ไปบ่น้องแป้ง
ใส่ซองเอา ใส่ซอง ใส่ซองเอา อุ้ย ก็มีใส่สี่ เพราะว่าบางทีมันมี
มื้อนี้ยากแฮงพ่อพี่น้อง บ่าวขวัญน่ะ
มันท้องโค้งกันได้ร้อย
คนเดียวเนาะ บ่จักจะไปเอา แม่น
เห็นซองเอาบัดนี้
อันนี้ก็มีแต่ลูกๆหลานๆ เอื้อยๆน้องๆ ญาติพี่น้องเพิ่นมาตุ้มมาลุมพ่อพี่น้อง มาซอยหลายผู้หลายคน แล้วก็บ้านหลังสีเขียวเพิ่นก็มากันเบิดทุกคนเลยพี่น้อง ขอบมุกขอบใจเนาะ แล้วก็พิเศษก็คือน้องไส้กับจอยพี่น้อง พ่อใหญ่แว่เนาะ
โตอันผักชี ผักหอมป้อม ผักบั่ว ผักที่บ่ได้เขียนในบิล ผักหญ้า
ผักชีมันคือบ่เอามาใส่
ผักที่บ่ได้เขียนในบิลน่ะ ผักหญ้าฝากมาให้
หญ้าหยัง
หญ้าโยด ตัวที่บ่ได้เขียนในบิลน่ะ หญ้าโยด ฝากมาให้
แล้วฝากมาให้
ฝากมานำเอื้อยนวล
แล้ว
อ้าว ก็ฮู้
มื้ออื่นกะงานหลายพี่น้องเอ้ย มันกะทันหัน
ผักกระโดน
พอดีสิเอาตาจ่อย เอาตาจ่อยลงป่ามื้ออื่นพ่อพี่น้อง เบิ่งกล้องมันโอเค จับมันตาเปิดอยู่นะ เขาจับมันเปิดอยู่นะ
น้องมวยก็เฮ็ดจัดผักไปนำ หามาเงอะมางะไปนำ ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง อ้าปากวาบวาบวาบ
คิดฮอดตาจ่อยเนาะ บ่คิดฮอดเขาพี่น้อง ต่อไปก็สิได้ดูแลกันต่อไป
ได้จักถุงร้อยผัก ฮอดบ่ 20 ถุง 30
ลูกหลานเพิ่นก็บ่จักทางใต้ทางเหนือ
โอ้ เนาะ 30 ไปจัดบ่วงหมดแล้วก็ไปนอนลูกหละ คำแพง มื้ออื่น มื้ออื่นเฮา มื้ออื่นงานซอยเด้ มื้ออื่นนี่ได้ บ่แม่นซอยจุได้ นี่บ่วงยังหลายอยู่ทางพี้ เอาไป เอาไปทางนางเวิร์กโตมันบ่ได้ใส่บ่วงนะใส่ ตัวกองอยู่นี่บ่ได้ใส่บ่เฮ้ยบ่วง ตัวกองอยู่น่ะบ่ได้ใส่บ่วงบ่ลอย เออ ใส่โลด บ่วงตัวเหลือง เอาล่ะพี่น้อง น้องมวยก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ประมาณตี 1 พี่น้อง
ประมาณตี 2
จังใดก็พ้อกันคลิปต่อไป ตอนนี้ก็ครัวง่วยพี่น้อง ครับ สบายดี